กราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นบาคาร่าให้ท่านดูนะครับไม้แรกผมขอไปแดงก่อนเลยนะครับ ลองดูนะ ถ้าไม้นี้มานะ ผมบอกเลยนะ ถ้าไม้นี้มานะ โอกาสออกน้ำเงินสูงนะครับ เพราะเป็นไม้สลับนะครับ ใครสนใจอยากจะเล่นนะครับ เว็บนี้ที่ผมเล่นนะครับ เว็บลูก้าขับ168นะครับ เว็บนี้นะ มั่นคงนะ จ่ายเต็มนะครับ จ่ายจริงนะครับ เว็บนี้นะ ที่ผมเล่นนะผมรับประกันเลยนะครับ เอามาไม้แรกยังไง7แต้ม เตะเข้า สวยนะครับ โอ้โห10เข้าอ่ะ 1,470 นะครับไม้ต่อไปผมว่าต้องไม้สลับแน่นอนนะ ผมขอไปน้ำเงินเลยนะครับ ขอไปน้ำเงินก่อนเลยนะครับ ใครที่สายสล็อตนะก็มีนะครับ เว็บนี้นะครับ เบ็ดขั้นต่ำ1 บาทนะครับ ใครอยากเล่นลองไปเล่นดูนะครับ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นสล็อตอยู่นะครับ ฝาก100รับ200นะครับ ฝาก200รับ400นะครับ ใครเติมครบ300นะ ใครเติมครบ300หมุนกงล้อได้1ฟรีๆ1ทีเลยนะครับลุ้นรับ iPhone 12 เลยนะครับ ไม้นี้ดูนะ วันนี้ขอเล่นแค่3ไม้พอนะครับ วันหนึ่งบวก3ไม้ก็พอแล้วนะครับ ลองดูซิวันนี้จะ3ไม้หรือเปล่า7แต้มยังไง เตะเข้า สวยนะโอ้โห5แต้มว่ะ ต่อไปผมขอเป็นไม้สลับแล้วกันนะครับ อย่างนี้ เล่นไม้สลับเลยนะครับ จริงๆวันหนึ่งไม่ต้องบวกเยอะได้นะครับ ค่อยๆบวกนะครับ ค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆเล่นนะครับ ยังไง ขอสวยๆ เปิดมา6แต้มยังไง เตะเข้า สวยนะครับ โอ้โห สั่งได้ดังใจ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ